หลังผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่อดีตนักร้องชาวฮาเวิร์ด หวัง ก็เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันนี้เมื่อสองปีที่แล้ว ที่วัดเพลงจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยนอกจากคุณแม่และเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง แฟนสาวเอมมี่ อมลวรรณก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ซึ่งระหว่างปลงผมลูกชายคุณแม่ก็ถึงกับน้ำตาร่วงด้วยความซาบซึ้งใจ หลังอุปสมบทฮาเวิร์ดได้รับฉายาทางธรรมว่าโชติธัมโม แปลว่าผู้เกิดใหม่ในธรรม โดยหลังจากสึกแล้วฮาเวิร์ด หวังก็ถูกผลักดันให้ออกนอกประเทศ โดยเดินทางกลับไต้หวันทันที เพราะฮาเวิร์ด หวังเป็นบุคคลต้องห้ามเข้าประเทศ เนื่องจากมีประวัติเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามากระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยค่ะ หนังดังสุดคลาสสิกเรื่อง E.T. The Extra-Terrestrial ของผู้กำกับสตีเวน สปิลเบิร์กได้ลงจอวันแรกที่สหรัฐอเมริกาในวันนี้เมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน หลังได้รับเสียงตอบรับในแง่ดี เมื่อครั้งฉายปิดเทศกาลหนังเมืองคานส์วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปีเดียวกัน โดยหลังจากเข้าฉายหนังเรื่อง E.T. ก็สามารถทำรายได้ทั่วโลกสูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านเหรียญ จากทุนสร้างแค่ สิบ ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนิตยสาร Time ยังยกให้ E.T. มนุษย์ต่างดาวที่แสนจะเป็นมิตรในหนังเรื่องนี้ เป็นหนึ่งในบุคคลแห่งปีในเวลานั้นด้วย ถือว่า E.T. เป็นตัวละครในหนังตัวแรกที่ได้รับเกียรตินี้ค่ะ